ขออนุญาตนะครับ สวัสดีนะครับ พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้พ่อใหญ่พรชัยสารบรรณครับมาที่ห้องอัดคำแค้น นะครับห้องอัด ท่านผอ.ประเสริฐนะครับ กะ มาเฮ็ดไก่เพลงที่สองต่อครับพี่น้องนะครับ แต่ว่ามื้อนี้นะครับเป็นมื้อที่ สิเปิดดวง นะครับเปิดดวงเปิดโชคชะตาเปิดเพลงใหม่นะครับเพลงแรกนะครับ ของน้องเนย พิชญาทิพย์เจริญนะครับ ก็เลยถือว่าเป็นโอกาสนี้นะครับสิมา ซึ่งผมบ่ได้อยู่ผู้เดียวเด้อยู่กับอาจารย์ประเสริฐนะครับ เจ้าของห้องอัดคำแค้น สตูดิโอของเฮานะครับ จากความรู้สึกนะครับของพ่อใหญ่พรชัยสารบรรณผู้นี้ครับอยู่วงการมานะครับสี่สิบกว่าปี เคยเห็นเข้าเจ้าไปออดิชั่นนะครับเอาเด็กน้อยไปออดิชั่นไปนั่นไปนี่ครับ พ่อใหญ่พรชัยนี่บอกเลยว่าบอกเคยที่สิไปนั่งฟังเพราะอีหยังครับ เสียใจน้ำผู้ผิดหวัง เสียใจ แล้วก็รู้ตนผู้ที่เพิ่นบ่เอาไหมครับแต่ว่านี่นะครับสำหรับน้องเนย พิชญานะครับทิพย์เจริญนี่นะครับ บ่ได้ออดิชั่นครับพี่น้องครับสิเป็นโชควาสนาของอีหลา หรือจังใดก็ตามแต่ นะครับ เมื่อนั้นไปลองอยู่ที่บ้านแบก นะครับเชียงยืนสารคาม ผมบอกว่าเอาเลย นะครับคนเข้ามาโดยต้นทุนเสียง ต้นทุน หลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับพี่น้องนะครับ ฉะนั้นพ่อใหญ่พรชัยสิบเจ็ดมือครับพี่น้องครับพ่อใหญ่พรชัย พร้อมด้วยทีมงานของยศภูเขียว บุรฟิว และพลังบวกนะครับผู้กองย่าหลายคนผู้หลายคนนะครับได้ตกลงกัน เขียนเพลงเลยว่าสันนะครับ ได้เข้าห้องอัดครับผมขอฝากนะครับสำหรับเนยพิชญา ทิพย์เจริญนะครับไว้กับพี่กับน้องว่านี่คือเด็กที่มี คำว่า อนาคต มีพรสวรรค์มาให้ครับพี่น้องครับ เพลงแรกที่ผมให้ก็คือพักรักในวัยเรียนเพื่อที่สิ ย้ำเตือนนะครับลูกหลานบ้านเฮาสุผู้สุคนอยู่ในวัยเรียนครูบาอาจารย์ นะครับ ผมยังบ่ให้สะดิดสะดิ่งคือหมู่ครับเพราะว่าน้องพ่วมตาอายุสิบสี่ สิบห้าปีหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่า ผมฝากกับพี่กับน้องว่าอนาคตของน้องเนย พิชญานะครับ ทิพย์เจริญอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจและอยู่ที่อ้อมกอดของพี่ของน้องสุผู้สุคนนะครับพ่อใหญ่พรชัยสั่งและก็ซอยหมอลำมาหลายวงนะครับ สุดท้ายดูเขารวยช่วยเขาดังคือเก่าครับ แต่ว่าสำหรับต่อไปนี้พ่อใหญ่พรชัยขอบอกว่าขอฝากอนาคต น้องเนย พิชญานะครับ ทิพย์เจริญ กับผลงานเพลงแรกครับที่สิเปิดมือนี่เลยได้นี่นะครับ นะครับเปิดมือนี่นะครับ ไปทั่วประเทศ พักรักในวัยเรียนหลังจากนั้น พ่อใหญ่พรชัยขอฝากพี่ฝากน้องนะครับ ให้ให้ได้เบิ่งแย่งแน่เด้อนะครับให้เบิ่งแย่งแน่นะครับ แล้วสิมาฟังความเห็นจากอาจารย์ประเสริฐกองคำหรือว่า อ่าเจ้าของห้องอัด คำแคนสตูดิโอนะครับผู้เห็นดนตรีครับ ฝากและขอบคุณ นะครับสำหรับพี่น้องสู้ผู้สู้คน เอฟ ซี แฟนคลับทั่วประเทศนะครับผู้ใดหักน้องเนยผู้ใดหักยังหักพ่อใหญ่พรชัยอยู่หลังจากไปหลายวงมากกะขอ ให้ส่งเสริมน้องเนยพิชญา ทิพย์เจริญแน่เด้อครับพี่น้องครับเอาขอบบุญขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวไปฟังอาจารย์ประเสริฐนะครับ ท่านผอ.ประเสริฐนะครับ ผู้เพิ่นคุ้มอยู่นี่นะครับห้องอัดนี่นะครับเพิ่นสิว่าจังไดเกี่ยวกับความคิดเห็นเด็กคนนี้กตัญญูครับ ขอบคุณครับ